บอกชื่อด้วยเหรอคะ
อ่านิดนึงครับ ครับผมชื่อนิดชื่อเล่นก็ได้ครับตรงนี้ง่ายๆครับ
รัฐค่ะ
เดี๋ยวครับ <laughs> ยังครับ ยังครับ
ไปเลย
ก็คือชื่อไม่มากบรรยายสองเรียนสองวันเป็นอย่างไรบ้างครับ
อ๋อค่ะก็อาจารย์พูดเร็วเล็กน้อย ใช้ได้ค่ะ แต่บางทีก็จดไม่ทัน
โอเคครับ
ชื่อแอนนะคะ ก็เรียนสนุกค่ะ แล้วก็ได้เนื้อหาที่คิดว่าน่าจะสามารถนำไปใช้ได้ แต่ก็อาจจะต้องมีการโทรกลับมาหาอาจารย์เพื่อที่จะขอคำปรึกษาเพิ่มเติมค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะเล็กค่ะ ก็เนื้อหาก็เยอะค่ะ แต่ว่าก็เข้าใจง่ายค่ะเพราะอาจารย์ก็สอนดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เหมือนเหมือนกันเลยได้ไหม
เอาทำทำทีนิดนึงแล้วกันครับ
ชื่อจินค่ะ ก็โอเคสอนดีค่ะ แต่พูดเร็วนิดนึง นะคะโอเคขอบคุณ
ขอบคุณมากครับอ่า
ค่ะสวัสดีค่ะปีนะคะ อาจารย์สอนดีค่ะ เนื้อหาละเอียดกว่าในหนังสือเยอะแยะ ขอบคุณค่ะ
มากครับอ่าโอเค
อยากค่ะก็เข้าใจ eBay มากขึ้นค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องค่ะ สองวันนี้ได้ความรู้เยอะแยะเลย จากที่ที่เราไม่รู้อะไรมาก่อน ก็ได้ความรู้จากที่นี่ ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับอ่า
ค่ะ
ค่ะ ชื่อเตยค่ะ อาจารย์ก็สอนเข้าใจดีค่ะ
ขอบคุณมากครับอ่าโอเค
ชื่อโพดครับ ก็ได้อะไรดีๆเยอะแยะครับ หวังว่าจะรวยกันทุกคนครับ
มากครับสุดท้าย
ชื่อแอนครับ เมื่อก่อนก็ไม่รู้เลยว่าอ่าใน eBay จะมีเคล็ดลับมากมายอย่างนี้เริ่มได้รู้จักจากอาจารย์นี่แหละครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ